ทางด้านของโรงแรมสยามซิตี้อาจจะต้องบอกว่าเป็นอดีตไปแล้ว เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเดอะสุโกศลกรุงเทพนะครับ ภายใต้เครือใหญ่ก็คือเป็นล่มที่มีชื่อว่าโรงแรมกลุ่มโรงแรมสุโกศล จะพาไปดูแนวคิดที่มาของการปรับชื่อทั้งปรับชื่อ
ค่ะ
rebranding ด้วย แล้วก็มีการ renovate ด้วยมาจากยังไง เราติดตามกันดูจากบทสัมภาษณ์พิเศษชิ้นนี้ครับ
เชิญค่ะ
และตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้บริหารของเดอะสุโกศลกรุงเทพ คุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีนะครับ คุณมาริสาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมความจริงแล้วก็เป็นข่าวฮือฮามากนะครับ ด้วยความที่ชื่อสยามซิตี้เนี่ยก็เป็นที่คุ้นเคยคณะท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
อะไรทำให้เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นเดอะสุโกศลละฮะ
อ๋อก็เอ่อมันก็มีหลาย ๆ เหตุผลนะคะ ถ้าเหตุผลทางธุรกิจเป็นเพราะว่าชื่อคำว่าสยามนี่เป็น generic term ก็คือชื่อทั่วไปใครๆก็ก๊อปได้ใช่ไหมคะ อย่างก็ก็มีโรงแรมใหม่
อืม
ๆ เกิดขึ้นเยอะ ซึ่งมีชื่อว่าสยาม เวลาไปขายต่างประเทศก็เริ่มมีการสับสนเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดว่าเออประการที่สองคือเราได้ลงทุนไปเยอะมาก คือทำเอ่อ re-engineering ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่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 เฉพาะแค่ภายนอกหรือว่าล็อบบี้อะไรพวกนี้
ครับ
แต่ว่าในในระบบ training ระบบการพัฒนาคุณภาพต่างๆ อื่นๆนะคะก็ทำ turnkey เลยอ่ะก็คิดว่าเออถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องให้ชีวิตใหม่กับธุรกิจอะค่ะแล้วเพราะเราพร้อมเราแล้วเรามีศักยภาพ
อืม
คือปีนี้ก็เป็นปีสำคัญ เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมาร่วมงานกับสานะคะเราเปิดโรงแรมใหม่ด้วยที่ริมน้ำตีนสะพานซังฮีฝั่งนี้นะคะ บ้านคุณหลวงเก่าอะค่ะเป็นโรงแรม
อืม
boutique luxury boutique สามสิบเก้า ห้องมี สิบเอ็ด วิลล่าเราก็เปิดโรงแรมนั้นด้วย แล้วก็คิดว่าเออเราน่าจะสร้างเอกลักษณ์ให้กับกลุ่มโรงแรมของเราอะค่ะซึ่งตอนนี้มี ห้า แห่งที่พัทยากำลังสร้างอีกแห่งหนึ่งนะคะเป็น
ครับ
boutique hotel ก็เลยควานหาชื่อกันใหญ่เลยอะค่ะเอ๊ะเราจะเอาชื่ออะไรดี เพราะว่าชื่อสันสกฤตก็เพราะหรอกนะ แต่ว่ามันคนใช้เยอะเหลือเกินที่อาร์
แสดงว่ามีหลายชื่อที่เข้ามาประกวดกันเลยนะฮะ
อาร์หลายชื่อค่ะจริงๆค่ะ ทีนี้น้องสาวมั้งคะว่าว่าน่ะสุโกโซโอเคสุโกศลฝรั่งเรียกได้ แล้วก็ไพเราะภาษาอังกฤษนะคะไพเราะนะคะ
อืม ครับ
สุโกโซเรียกเรียกง่าย แล้วก็คนญี่ปุ่นก็เรียกได้คนจีนก็จีนนี่เราต้องหาอีกชื่อหนึ่งแต่ชาวต่างชาติชาติก็ตอบรับดีอะค่ะ แล้วเราก็โอเค แล้วก็เราก็ถือว่าเราให้เกียรติคุณแม่แล้วก็คุณตาด้วยค่ะแล้วก็มันก็เป็นมีทั้งเหตุผล
อืม
personal เหตุผลทางธุรกิจด้วยอะค่ะแล้วก็เหตุผลทางการตลาดด้วย
ครับ สุดท้ายก็เลยออกมาเป็นเดอะสุโกศล
ค่ะ ก็ไปเป็นโรงแรมนี้ อันนั้นเป็นชื่อของกลุ่มเราก็เป็นสุโกโซ Hotels
ครับ
ค่ะส่วนโรงแรมสยามซิตี้ก็ rebrand เป็น The สุโกศลซึ่งเป็นโรงแรม flagship โรงแรม headquarter ของกลุ่มของเราอะค่ะ
ครับแต่ยากนะครับเวลาที่ธุรกิจหนึ่งซึ่งเปิดมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วมาเปลี่ยนชื่อแล้วจะทำความรู้จักกับลูกค้าของเราว่าเราเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยเราต้องวางแผนขนาดไหนในการทำความรู้จักกับชื่อใหม่
ค่ะ ใช่ อ่า
ของเราฮะ
ก็ก็เป็นอะไรที่ น่ากลัวนะใช่ไหมเมื่อตอนที่ก่อนที่ทำอ่ะก็น่ากลัวแต่พอทำแล้วเอ๊ะไม่เห็นยากเลย
อืม
<laughs> ยากเท่าไหร่เลยอ่ะเพราะเพราะโรงแรมเราไม่ได้ย้ายไปไหนเนี่ยโรงแรมก็อยู่กับที่แล้วก็คน
ง่ายกว่าที่คิดเหรอครับ อืม
คนส่วนหนึ่งก็ทราบอะค่ะว่าคุณกมลาท่านเป็นเจ้าของโรงแรมนี้
ครับ
คุณกมลานามสกุลสุโกศลสมัยหนึ่ง คุณกมลามีชื่อเสียงกว่าโรงแรมอีกเออก็เลยคิดว่าเออสำหรับตลาดประเทศไทยนี่ก็คงไม่ยากแต่แปลกนะคะพอเปลี่ยนชื่อแล้วแขกบางคนก็ถามอ้าวกลุ่มนี้เข้ามา take over เหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นของของครอบครัวก็มีนะแต่ก็ต้องใช้จังหวะ
ครับ
planning ดีๆอะค่ะคือในต่างประเทศนี่เขาก็ทางแผนกเซลล์ก็เจรจากับทัวร์มาตั้งนานแล้วอะค่ะว่าเออจะ
อืม
transition ยังไงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับที่กรุงเทพเองเนี่ยเราก็ plan ไว้ไว้หมดนะคะว่าเราจะดักจะทำยังไงเพื่อไม่ให้คน confuse แล้วเราก็จัดแท็กซี่แคมเปญเพราะว่าใครๆก็ต้องนั่งแท็กซี่ชาวต่างชาติก็ต้องนั่งแท็กซี่มาอะไรเงี้ยก็
ครับ
successful มากคือเดี๋ยวนี้ขึ้นแท็กซี่นะคะลองขึ้นดูคุณโมนายลองขึ้นดูนะบอกว่าไปสยามซิตี้แท็กซี่จะบอกว่าเฮ้ยโรงแรมนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็นเดอะสุโกศลตั้งหลายคนบอกสาค่ะ
อ๋อ อ๋อ educate แท็กซี่เลยว่าเราเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยครับให้กลายเป็นกระบอกเสียงของเราไปในตัวเลย
educate ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮ นี่แสดงว่าสร้างการรับรู้มาเป็นปีแล้วสิครับ
ค่ะเป็นปีแล้วค่ะเพราะว่ามีมีทั้งต่างชาติใช่ไหมคะแล้วก็ local ด้วยแต่ว่า
อืม แต่ลูกค้าไม่หายไปหลังจากมีการเปลี่ยนชื่อแล้ว
ไม่หายไปแล้วก็ได้ลูกค้าใหม่มาด้วยนะคะลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเพราะเราพยายามให้ให้
อืม
product มัน fresh ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆมาด้วยแล้วก็ชาวต่างชาติก็ตอบรับดีด้วยเพราะเราเปลี่ยน
ครับ
image เปลี่ยน branding เปลี่ยน วิธีสื่อสารให้ให้มันทันสมัยมากขึ้นนะคะคือคือเราต้องลงทุนกับการทำ
อืม
branding อ่ะคือไม่ใช่ลงทุนกับพัฒนา asset อย่างเดียวแต่ต้องลงต้องสร้างแบรนด์ต้องเป็นยุคของการสร้างแบรนด์เพราะว่าการแข่งขันสูงมากนะคะ
อืม ครับ ถ้าที่คุณมาริสาดูตอนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บรรดากลุ่มลูกค้าหลักๆของธุรกิจโรงแรมในกรุงเทพเนี่ย มีกลุ่มไหนยังไงบ้างฮะ
คือแล้วแต่ประเภทของโรงแรมนะคะคือแต่ของเรานี่มีทั้งห้องพักแล้วก็อาหารแล้วก็ประชุม
อืม ครับ
ใช่ไหมคะถ้าอาหารแล้วก็งานประชุมเนี่ยส่วนใหญ่จะมี local คนไทยเยอะถ้าห้องพักเนี่ยก็ต่างชาติแต่คนไทยก็เยอะค่ะอันนี้นี่คือข้อข้อต่างของของเดอะสุโกศลก็คือลูกค้าคนไทยเราเยอะมากแต่เราก็มีต่างชาติด้วยนะคะ
อืม ครับ ครับ
ถ้าในต่างประเทศเนี่ยก็ตลาดหลักก็คือญี่ปุ่นออสเตรเลีย
อืม
อิตาลี
ครับ
ซึ่งซึ่งอิตาลีนี่มาจากยุโรปก็จริงแต่ว่าปีนี้กลับดีขึ้นแปลกเหมือนกันนะคะ
ทั้งๆที่เจอวิกฤตเศรษฐกิจเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ ก็มี ยู เอส เพราะเป็นพวกหมออะไรพวกนี้เพราะเราอยู่ใกล้โรงพยาบาลก็มีหลายๆชาติปนกันเพราะว่าเราไม่ไม่ไม่ควรที่จะไปพึ่งพาชาติเดียวนั่นตายเลยนะเอออย่างอย่างใช่ต้องกระจายความเสี่ยงอย่างอย่างแต่ญี่ปุ่นจากก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะญี่ปุ่นมีอะไรนิดอะไรหน่อยก็เขาจะกลัวมากเลยหายไปเลย
อืมกระจายความเสี่ยงกระจายกลุ่มลูกค้าออกไป เป็นคนที่อ่อนไหวมาก
ใช่อ่อนไหวค่ะแต่ตอนนี้เป็นอันดับแรกของเป็นชาติ nationality อันดับแรกของเราอย่างเงี้ยก็ต้องก็กลัวนิดๆแต่ว่าเขาเขาชอบโรงแรมแบบเดอะสุโกศลนะคะโรงแรมที่ไม่ใช่โรงแรม
ครับ อืม
chain
อย่างที่พอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในยุโรปขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หนี้สาธารณะอะไรต่อนี้อะไรเนี่ย
ค่ะ
มีผลทำให้ลูกค้าของเราหายไปไหมสำหรับกลุ่มตะวันตกเนี่ยครับ
อ๋อมีมีถ้าสมมติเราไม่มีวิกฤตที่ยุโรปป่านนี้เราก็ดีขึ้นดีกว่านี้หลายเท่าเหมือนกัน
อืม อืม
ค่ะเพราะลูกค้าอย่างเยอรมันของเราก็มีเยอะ
แต่ว่าได้ตลาดอื่นๆมาชดเชยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โดยเฉพาะตลาดทางภูมิภาคเอเชียที่คุณสาเล่ามา
ใช่ซึ่งซึ่งสว่าเป็นเอ่อ reality ของธุรกิจโรงแรมนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ธุรกิจสาสาเชื่อว่าคือคือคนส่วนใหญ่จะจะเดินทางกันเองในในในประเทศอาเซียนหรือเอเชียแปซิฟิกด้วยกัน เพราะเดี๋ยวนี้มี
อืม
low cost airline มีมีคือคนเดินทางได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็ธุรกิจภาคภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนี่ดีขึ้นค่ะเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนี่ก็ดีอย่างอินโดนีเซียก็ growing market ใช่ไหมคะคนอินโดนีเซียก็มาประเทศไทยเยอะ
ใช่ฮะ แต่ว่าพอเรามีการ rebranding แล้วก็มีการ
ค่ะ
renovate ไปด้วยแล้วทำให้ทางด้านของเดอะสุโกศลเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายไม่ว่าของเดิมเอาละอาจจะเป็นอายุเท่านั้นอาจจะเป็นกลุ่มนี้ แล้วก็มีการปรับใหม่สำหรับ
ใช่ใช่ก็ต้องปรับ
การ rebranding renovate ด้วย
ใช่ค่ะ คือคือวิธีวางวาง repositioning ของเราก็คือเป็นเราต้องการให้คนรู้ว่า ว่าเราไม่เหมือนใครเราไม่ใช่ chain
ครับ
คือว่าเรา โรงแรมของเราเนี่ยสร้างด้วยด้วยใจรักจริงๆเป็นโรงแรมที่มีมีศิลปะอยู่ในตัวแต่ละโรงแรมไม่มีมีบุคลิกลักษณะ personality ไม่เหมือนกันอย่างโรงแรมนี้ก็จะเป็น
ครับ
down to earth elegant แต่ down to earth แล้วก็ beautiful inside and out อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> คือแต่ละโรงแรมจะมีบุคลิกคือพยายาม วิธีการตลาดก็คือ position ให้เป็นเรียกว่าบูติกก็ได้มั้งคือมีบุคลิกแบบโรงแรมบูติกอะค่ะ
มีความเป็นเฉพาะตัวของแต่ละโรงแรมใช่ไหมฮะ
ใช่ ถึงแม้ห้องพักเราไม่ใช่แบบร้อยกว่าห้องนะเราก็ห้องพักจำนวนเยอะแต่ว่าในความรู้สึกอะมันเป็นเหมือนโรงแรมที่ที่อบอุ่น
ครับ เอ๊ะแต่ด้วยความที่เดอะสุโกศลกรุงเทพเนี่ยทำให้
ค่ะ
modern ขึ้นแต่ยังคงความเป็นไทยด้วย เป็นเพราะว่าเราจะลงมาจับกลุ่มที่อายุน้อยลงหรือเปล่า
ค่ะ ใช่เพราะว่าอย่างแขกลูกลูกค้าเก่าๆเราก็อายุมากมากกันแล้ว
ครับ
<laughs> ใช่เราก็ต้องหาลูกค้าใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นการหาลูกค้าใหม่ๆด้วย
แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะอินเทอร์เน็ตเนี่ยเปิดโอกาสให้เราแข่งกับใครก็ได้เราต้องขยายฐานลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าโอเคนักนักท่องเที่ยวเข้ามากรุงเทพมากขึ้นก็จริงแต่ว่าโรงโรงแรมเปิด มันไม่ไม่จำไม่จำนวนไม่พอเพียงกับห้องที่มัน
ครับ
มีมากขึ้นนะคะ
พอจะกระซิบงบประมาณได้ไหมว่าเราใช้งบประมาณมากขนาดไหนในการ renovate เดอะสุโกศลกรุงเทพเพื่อที่จะรับมือการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นเนี่ยฮะ
เอ่อ สี่ร้อยล้านบาทค่ะ
สี่ร้อยล้านบาทเลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะคือไม่ไม่ใช่เพียงล็อบบี้นะคือเราทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะคือไล่ทำมาทั้งตึกเลยตึก
ครับ
อยุธยาวิงของเราซึ่ง เป็นห้อง มีห้องประมาณสองร้อยห้องเราเราทำทั้งตึกเลยทำห้องใหม่หมด
อืมอืม
นะแล้วก็ หลิมฟ้า ballroom แล้วก็ล็อบบี้
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราวางระบบ Wi-Fi นะคะทั้งโรงแรม ซึ่งเราให้ฟรีหมด
การ renovate ของเราเนี่ยจะเสร็จสุดท้ายจริงๆเอาเป็นเดอะสุโกศลกรุงเทพแบบโฉมใหม่เลย
ค่ะ สุดท้าย October ค่ะ
ตุลาคมแล้ว
ใช่ตอนนี้เห็นไหมคะด้านหน้ากำลังทำอยู่ landscaping อ่ะกำลังทำด้านหน้าอยู่พอรั้วรั้วเสร็จรั้วใหม่เสร็จป้ายใหม่เสร็จก็ก็ก็เสร็จนะคะก็เสร็จทั้งหมดอะค่ะ
ฮะฮะ อืมก็เหลืออีกแค่เดือนเศษๆเท่านั้นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทุกโรงแรมดูเหมือนว่ากำลังตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่าเอ
ค่ะ ใช่ อ๋อค่ะ
อี ซี มากคุณสามองยังไงกับ
อือฮึ
เอ อี ซี ฮะ
ก็เป็นเรื่องที่สาสา look forward นะคะสาก็ว่าถ้าโรงแรมได้มีโอกาสว่าจ้าง ชาวต่างชาติอย่างอย่างถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็น
ครับ
opportunity ที่ดีสำหรับโรงแรมอะค่ะ
อืมเรามองเป็นโอกาสมากกว่าใช่ไหมฮะสำหรับเค
มองเป็นโอกาสมากกว่าใช่แล้วก็
อีซี
แต่ถ้าถ้าสิ่งเดียวที่ ที่เราจะเสียเปรียบใช่ไหมคะก็คือแรงงานไทยที่มีความสามารถจะไปต่างประเทศ
อืมฮะ
แต่ในรายการเดียวกันสาคิดว่าน่าจะมีต่างประเทศเข้ามาทำงานด้วยเช่นกันเพื่อเพื่อทดแทนกันไปนะ
สุดท้ายนี้ครับอยากจะให้คุณมาริสาช่วยฝากไว้หน่อยเพราะว่าเวลาเรานึกถึงธุรกิจครอบครัวเนี่ยนะครับตอนนี้หลายๆครอบครัวเนี่ยก็จำเป็นต้องเอาธุรกิจของตัวเองไปเข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะว่าการบริหารธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันมีความยากเหลือเกิน
ด้วยเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์เพราะว่าธุรกิจเพราะเราเป็น family business เราเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุกธุรกิจของตัวเราเองแล้วเรามีความสุขที่จะทำเราทำจากใจอันนี้คือข้อแตกต่างเราไม่ต้องไป
อืม ครับ
please shareholder ไม่ต้อง please
อื
please
ม
คนอื่นนะเพราะเราเราเราทำเพราะว่าเราบุคลิกเป็นเป็นสุโกศลนี่มันชัดเจนว่าศิลปินอ่ะใช่ไหมมันก็ต้องทำอะไรจากใจแล้วก็โชคดีที่
ครับ มีความชอบที่ชัดเจนมาก
ธุรกิจโรงแรมเนี่ยมันมันให้โอกาสกับกับกับ family business มันให้โอกาส เอ่อ เอส เอ็ม อีให้โอกาสโรงแรมเล็กๆน้อยๆได้ทำถ้าดีจริงอยู่ก็ขายได้
ครับ
อยู่ไม่ต้องแบบโหมีเครือข่ายรอบโลกรอบโลกเป็นพันโรงแรมหรอก
อืม
อันนั้นโอเคพวกนั้นแบรนด์แข็งแข็งก็จริงแต่ you ก็อยู่เล็กๆ you ก็ develop แบรนด์ของ you ได้ เป็น choice ให้กับลูกค้าเพราะว่าคนมันมี
อืมครับ
taste แตกต่างกันไปมันก็อาจจะมีบางคนที่ชอบโรงแรมใหญ่ๆครับ chain บางคนที่ชอบโรงแรมอยากอยากสัมผัสอะไรที่ไทยแท้อะไรอย่างนี้มันก็มีหลายๆกลุ่มลูกค้ามันต่างกันไป
ครับ คุณมาริสายังบอกด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดในการสร้างแบรนด์ของโรงแรมของตัวเองขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นสินทรัพย์ประเภทอย่างอื่นมันจะมีค่าเสื่อมคือนับวันจะมีแต่ราคาด้อยค่าลงมาเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดคุณสามารถสร้างแบรนด์ของโรงแรมคุณมาได้เนี่ยนับวันสินทรัพย์ของตัวคุณที่เป็นชื่อเสียงของโรงแรมคุณจะมีแต่สูงขึ้นและสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับราคาที่พักคุณได้
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นการต่อยอดธุรกิจของครอบครัวที่มีอยู่นะคะให้สามารถแข่งขันกับตลาดได้ด้วยนะคะก็
ฮะ อืม
ธุรกิจอื่นๆก็สามารถเอาแบบอย่างได้นะคะอาจจะนำแนวความคิดนี้ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจที่ตัวเองสืบทอดมา
ครับ
จากครอบครัวนะคะ